สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะวันนี้ครูโชจะมาพูดถึงเรื่องการขยายอำนาจของอาณาจักรสุโขทัย การขยายอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยนะคะก็จะตรงกับมาตรฐาน ส สี่จุดสาม และเมื่อเราเรียนเรื่องนี้เสร็จนะคะก็จะต้องมีตัวชี้วัดอยู่สามตัวซึ่งอยู่บนหน้าจอเลยค่ะอันแรกเลยอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยโดยสังเขปอันที่สองบอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยและสุดท้ายนะคะอธิบายภูมิปัญญาไทยที่สำคัญสมัยสุโขทัยที่น่าภาคภูมิใจและควรค่าแก่การอนุรักษ์ สำหรับการขยายอำนาจของอาณาจักรนะคะในสมัยอดีตเนี่ยเมืองแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะต้องมีการขยายอำนาจมีการสู้รบมีการแย่งชิงกันเกิดขึ้นฉะนั้นจุดมุ่งหมายสำคัญของการขยายอำนาจในอดีตเนี่ยมันมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ นะคะเมืองแต่ละเมืองเขาสู้กันเพื่ออะไรเพื่อครอบครองทรัพยากรที่มีค่าของเมืองอื่นเพื่อควบคุมเส้นทางทางการค้าและเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเมืองหลวงหรือราชธานีของอาณาจักร ค่ะสำหรับการขยายอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยนะคะตามประวัติตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะชิ้นสำคัญคือหลักศิลาจารึกนะคะด้านหนึ่งหรือหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงนี้ได้พูดถึงเรื่องราวของการขยายอำนาจนั้นนะคะก็คือในสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยนะคะเมื่อท่านขึ้นครองราชย์ท่านเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของสุโขทัยเนาะท่านขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานก็เกิดนะคะเกิดศึกสำคัญเกิดขึ้นนะคะเป็นการทำยุทธหัตถีและเป็นนะคะยุทธหัตถีที่ปรากฏอยู่ในหลักในในในประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นยุทธหัตถีแรกเลยก็ว่าได้เนาะในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะที่ได้กล่าวถึงนะคะมีร่องรอยกล่าวถึงไว้นะคะนั่นก็คือเมื่อขุนสามชนนะคะขุนสามชนเป็นเจ้าเมืองฉอดนะคะได้อยากแบบอยากจะขยายอาณาเขตของตัวเองนะอยากจะมาตีเมืองอื่นและอยากจะมาชนะเมืองตากแล้วนะคะขุนสามชนก็ได้ยกกองทัพมาที่เมืองตากนะคะซึ่งเมืองตากนะตอนนั้นเนี่ยมีฐานะเอ่อเป็นเมืองหน้าด่านเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสุโขทัยนะคะเมืองหน้าด่านนะคะทีนี้ขุนสามชนก็ยังไม่แพ้ยังไม่ชนะนะคะก็ล้อมเมืองตากไว้อย่างนั้นแหละกะว่าเดี๋ยวล้อมไปเรื่อยๆนะคะเมืองตากก็ต้องอ่อนกำลังลงเสบียงอาหารก็ต้องหมดแน่ๆแหละกะว่าเดี๋ยวจะชนะนะคะอืม แต่ปรากฏว่านะคะเจ้าเมืองตากก็ได้ส่งนะคะสารขอความช่วยเหลือไปยังนะคะพ่อขุนศรีนราธิตนะคะพ่อขุนศรีนราธิตก็เลยยกกองทัพมาเพื่อมาช่วยนะคะขุนสามชนเนี่ยรู้ข่าวเข้าก็เลยไปดักซุ่มโจมตีนะคะที่แนวเชิงป่าที่เขาเรียกว่าหัวขวานะคะตรงนั้นอ่ะเออดักรอว่ากะว่าจะชนะแน่ๆเมื่อทัพของสุโขทัยมาถึงต้องแบบมีการสู้กันตรงบริเวณนั้นแน่ๆทีเนี้ยพ่อขุนศรีนราธิตเนี่ย ท่านเห็นว่าบริเวณนั้นมันมีชัยภูมิที่ไม่เหมาะอ่ะมันเป็นทางลงที่แบบถ้าท่านไปทางนั้นท่านอาจจะเพลียงพล้ำได้ท่านกองทัพของท่านอาจจะแพ้ก็ได้ฉะนั้นท่านก็เลยเปลี่ยนเส้นทางนะคะไปทางหัวซ้ายแทนนะคะขุนสามชนพอรู้เรื่องเข้าเนี่ยก็รีบ เอาทัพเนี่ยตามไปเลยนะคะก็ไปปะปะฉะดะกันนะคะนอกเมืองตากนะคะมีการสู้กันเกิดขึ้นไปทันนะคะแล้วก็สู้กันเลยนะทีนี้พอทำยุทธหัตถีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีการสู้กันเกิดขึ้นเนี่ยพ่อขุนศรีธราทิตเกือบจะพ่ายแพ้นะคะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะต้องนะคะยกความดีความชอบให้กับพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะซึ่งเป็นราชโอรสองค์เล็กนะคะอายุสิบเก้าปีนะคะชื่อว่าเจ้ารามหรือพระรามเนี่ยนะคะไปช่วยพ่อรบนะคะแล้วก็สามารถที่จะชนช้างชนะกับขุนสามชนขุนสามชนก็พ่ายแพ้ไปหนีไปนะคะทีนี้จากเหตุการณ์การรบครั้งนี้นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตก็เลยพระราชทานนามนะคะยกย่องลูกชายคนเล็กเนี่ยนะคะให้เปลี่ยนพระนามใหม่เป็นพระรามคำแหงนะคะซึ่งแปลว่าพระรามผู้กล้าหาญนะคะจากนั้นในอนาคตในการต่อมาเนี่ยพระรามคำแหงก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่สามของสุโขทัยเนาะมีชื่อที่เป็นที่รู้จักกันดีว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ จริงๆแล้วเรื่องราวของการนะคะขยายอำนาจการสู้รบหรือสงครามในครั้งนี้นะคะก็อยู่ในหลักฐานชิ้นสำคัญเลยของอาณาจักรสุโขทัยหรือของสมัยสุโขทัยนั่นก็คือหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนักเรียนอย่าลืมว่าหลักมันจะศิลาจารึกมันจะมีสี่ด้านเนาะเขาบอกไว้ว่าด้านที่หนึ่งได้พูดถึงเรื่องราวของสงครามในครั้งนี้ไว้ด้วยและสันนิษฐานจากนักประวัติศาสตร์ที่เขาศึกษาศิลาจารึกนะเขาบอกว่าด้านที่หนึ่งเนี่ยเหมือนพ่อขุนรามเป็นคนเขียนบันทึกด้วยตัวเองเพราะจะแทนตัวเองว่ากูนักเรียนจะเห็นคำว่ากูเนาะซึ่งเป็นคำแทนของพ่อขุนรามคำแหงเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะคะถ้าเป็นด้านอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับผู้อื่นเป็นคนเขียนหรือจารึกเพราะจะกล่าวถึงใช้คำเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อ่านะคะฉะนั้นนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าหลักแรกเนี่ยด้านด้านที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องราวของพ่อขุนรามเองเนี่ยท่านน่าจะเป็นคน สั่งให้จารึก เองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเนาะ ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์หน้าเจ็ดสิบสามเนี่ยถ้านักเรียนมีหนังสือหน้าตาแบบที่ครูเอาหน้าปกมาให้ดูในหน้าจอเนี่ยนะคะถ้าเปิดไปหน้าเจ็ดสิบสามเนี่ยก็จะมี ตัวอย่างของ ลายสือไทยหรือตัวหนังสือของพ่อขุนรามคำแหงเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วซึ่งเขาคัดมาให้สิบบรรทัดสิบบรรทัดที่เราจะอ่านไม่ออกถ้าเป็นตัวหนังสือจริงๆของเจ็ดร้อยปีที่แล้วเนี่ยที่เรียกว่าลายสือไทยเราจะอ่านไม่ออกเพราะมันจะเป็นตัวหนังสือแปลกๆฉะนั้นเขาก็จะมีบรรทัดแปลมาให้ทุกบรรทัดนักเรียนสังเกตนะทุกบรรทัดจะมีบรรทัดแปลที่เราอ่านง่ายเนาะอ่าเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ว่าว่าเขาเขียนไว้ว่าอะไรบ้างนะคะ อ่าอันนี้ครูโชก็ไปคัดเอาแบบที่เป็นที่เขาแปลมาแล้วนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะสองบรรทัดแรกเนี่ยนะคะสันนิษฐานว่าเป็นประวัติของพ่อขุนรามเองนะคะเป็นเรื่องราวของท่านเองเป็นเรื่องราวส่วนตัวนะคะเอ่อพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสืองพี่กูชื่อบานเมืองตูพี่น้องท้องเดียวห้าคนผู้ชายสามผู้หญิงสองพี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กอันนี้ก็แปลออกมาได้ว่าเอออย่างที่เรารู้คือคำว่ากูเนี่ยเป็นคำแทนเป็นสรรพนามแทนตัวเองของผู้พูดก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะบอกไว้ว่าพ่อเนี่ยชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตมีแม่ชื่อว่านางเสืองมีพี่ชายชื่อว่าบานเมืองมีพี่น้องที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกันเนี่ยห้าคนด้วยกันเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสองคนนะพี่เผื่อผู้อ้ายตายจากเนี่ยหมายความว่าพี่คนโต พี่ชายคนโตเนี่ยตายตั้งแต่ยังเล็กนะคะอ่าต่อมา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการขยายอำนาจที่ครูพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือศึกสงครามกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนักเรียนลองดูนะคะที่ครูทำสีแดงขีดไว้เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้สิบเก้าเข้าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาทะเมืองตากนี่ไงนะคะเมื่อพ่อขุนรามณตอนนั้นเป็นลูกชายกษัตริย์นะคะอายุสิบเก้าปีเนี่ยขุนสามชนก็ยกทัพมาตีเมืองตาก พ่อกูไปไปรบขุนสามชนหัวซ้ายนะคะก็หมายว่าพ่อกูก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตก็เลยไปรบกับขุนสามชนที่หัวซ้ายแต่ขณะเดียวกันเรารู้แล้วว่าขุนสามชนไปดักรอที่หัวขวาใช่ไหมคะแต่ก็ได้ไปสู้กันที่หัวซ้ายนั่นเองคือมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะขุนสามชนเกลื่อนเข้าไพร่ฟ้าหน้าใส ก็หมายความว่าก็เริ่มมีการปะทะกันแล้วนะคะพ่อกูอย่าลืมนะพ่อกูก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะพ่อกูหนีอย่าย่ายพ่ายจะแจ้กูบ่หนีแปลว่าตอนนั้นพ่อขุนศรีอินทราทิตกำลังจะแพ้และหนีย่ายย่ายคือหนีแล้วกำลังบอกอุ้ยกำลังจะแพ้กูบ่หนีก็คือพ่อขุนรามนี่ไม่หนี กูขี่ช้างเบกพลกูขับเข้าก่อนพ่อกูอันนี้ก็หมายความว่าไม่ได้หนีแต่แบบเข้าไปช่วยพ่อขับช้างก็คือใส่ช้างเข้าไปแล้วก็ไปสู้กันเลยนะคะกูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนีก็แสดงว่าขุนสามชนมีช้างชื่อว่ามาดเมืองแล้วก็แพ้กับพ่อขุนรามนั่นเองเนาะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้พ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหงเพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชนนี่ไงตามประวัติตามหลักฐานที่มีเกิดขึ้นในหลักศิลาจารึกก็บอกไว้ว่าจากการรบครั้งนี้นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตก็พระราชทานพระนามให้ลูกชายองค์เล็กใหม่เป็นพระรามคำแหง นะคะ ค่ะผลจากการรบในครั้งนี้นะคะจากศึกสงครามยุทธหัตถีครั้งแรกนี้นะคะมีข้อดีเกิดขึ้นสองข้อคือสุโขทัยได้ขยายอำนาจขยายอิทธิพลไปปกครองเมืองชอดนะคะซึ่งสันนิษฐานว่าเมืองชอดนะคะก็คืออำเภอแม่สอดของจังหวัดตากในปัจจุบันนี่แหละนะคะ นอกจากนั้นแล้วอาณาจักรสุโขทัยก็ยังมีความมั่นคงมีอาณาเขตที่กว้างขึ้นโดยเฉพาะในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งเป็นยุคที่สุโขทัยนั้นขยายอาณาเขตได้กว้างที่สุดนะคะเจริญรุ่งเรืองที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมัยของพ่อขุนรามนั้นมีอาณาเขตกว้างไกลแค่ไหนนะคะ ค่ะนี่คือแผนที่ของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนักเรียนดูนะคะในพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดเนี่ยเป็นของอาณาจักรสุโขทัยสันนิษฐานว่าทางตอนเหนือนั้นนะคะมีการขยายอำนาจไปจนถึงบริเวณแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงนะคะตรงบริเวณหลวงพระบางกันเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วทางด้านใต้นะคะพ่อขุนรามก็ได้ขยายอาณาเขตไปถึงทะเลทางตอนใต้เลยไปจนถึงแหลมมาลายูเลยนะคะซึ่งตรงนั้นก็จะมีเมืองนครศรีธรรมราชหรือแคว้นนครศรีธรรมราชนะคะเป็นเมืองสำคัญทางด้านใต้ มาดูทางด้านตะวันออกมั่งพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ขยายอาณาเขตไปถึงแม่น้ำโขงบริเวณเวียงคำและเวียงจันทร์นะคะสุดท้ายทางด้านตะวันตกนะคะก็ได้ขยายอาณาเขตขยายอำนาจไปครอบคลุมจนถึงเมืองหงสาวดีของพม่ากันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นอาณาเขตในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ สรุปนะคะจากเรื่องราวของการขยายอำนาจของอาณาจักรเนี่ยนะคะมีการขยายอำนาจอย่างกว้างขวางนะคะของสุโขทัยเนี่ยทำให้สุโขทัยนั้นมีความปลอดภัยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางระหว่างชายทะเลกับดินแดนที่มันอยู่ลึกเข้าไปในลุ่มน้ำโขงนะคะสุโขทัยก็เข้ามามีเป็นศูนย์กลางอะนะคะนอกจากนั้นแล้วสุโขทัยก็ยังมีความมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆต่อมาได้อีกเยอะแยะเลยนะคะเอาล่ะวันนี้ครูโชก็ฝากเรื่องของการขยายอำนาจของอาณาจักรสุโขทัยไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาพูดถึงเรื่องการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ